สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้าพ้อกับยายม้วนคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายม้วนจะพาพ่อแม่พี่น้องมาต้มขาหมูนะคะ ขาหมูยายม้วนก็ได้เผาเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องนะคะ ก่อนอื่นยายม้วนจะเอาเกลือนะคะมาขัด เพื่อจะบ่ให้ได้กลิ่นเหม็น กลิ่นเหม็นไหม้นะคะ พี่น้องเหม็นไหม้เหม็นควันไฟนะคะ จะมาล้างด้วยเกลือแล้วก็ขัด ขัดควันไฟขัดสิ่งดำๆที่อยู่ขาหมูนะคะ ออกแล้วจะไปทำการล้างอีกทีหนึ่ง ล้างเสร็จเรียบร้อยยายม้วนก็จะมาทำการสับก่อนนะคะ พี่น้อง ยายม้วนจะบ่ต้มเป็นขานะคะยายม้วนก็จะสับสับก่อนนะคะ พี่น้อง ขาหมูของยายม้วนก็ได้สับเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องนะคะ สับขาหมูออกมาเรียบร้อยยายม้วนก็จะมาทำการล้างอีกทีนะคะ พี่น้องถึงจะไปทำการต้มจ้านะคะ นี่ก็เฮ็ดกินสูตรบ้านๆล่ะค่ะบ่สูตรบ่ตายตัวนะคะ พี่น้องค่ะ สูตรเฮ็ดกินบ้านไผบ้านมันนะคะ แต่มื้อนี้ยายม้วนว่าจะต้มแซ่บจ้ะพี่น้องต้มแซ่บบ้านยายม้วนจะเป็นจังใดมาเบิ่งกันจ้านะคะ หมูยายม้วนก็ได้สับเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราไปทำการต้มกันเลยนะ มาเบิ่งองค์ประกอบของเฮานะคะ พี่น้อง องค์ประกอบก็มีตะไคร้จ้าพี่น้องแล้วก็มะขามนะคะ แล้วก็หอมจ้านะคะ แล้วก็รสดีจ้าปรุงรสนะคะ พี่น้องจ้า ต่อมาก็ใบมะกรูดจ้าข่านะคะ แล้วก็ มะเขือเทศจ้าพี่น้องจ้า เครื่องปรุงทั้งหมดเจ๊มอนก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้าน้ำก็ได้ ฮ้อนแล้วก็ฟดนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่รสดีกันลงไปเลยค่ะนะคะ ใส่รสดีลงไปก่อนค่ะ พี่น้องจ้า นะคะ มาทำกัน การปรุงเครื่อง ก่อนนะคะ เกลือจ้าพี่น้องใส่เกลือลงไปเลยจ้านะคะ ใส่เกลือเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้า นี่ค่ะหม้อก็กำลังฟดนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วเราจะมานำเครื่องทุกอย่างลงไปเลยนะคะ ที่เตรียมไว้จ้า ข่าจ้าพี่น้องใส่ลงไปเลยนะคะข่าแก่จ้าพี่น้อง ยายม่วนใส่ข่าแก่นะคะ บางคนเพิ่นก็ใส่ข่าอ่อนจ้า ถ้าต้มแซ่บต้องใส่ข่าแก่จ้ะพี่น้องนะคะ เครื่องทุกอย่างใส่ลงไปเลยค่ะ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็มะขามเปียกจ้ะพี่น้องนะคะ ตะไคร้รากผักชี ผักชีหอมจ้ะพี่น้องใส่ลงไปเลยนะคะ ทุกอย่างที่เตรียมไว้จ้ะ เดี๋ยวหอมยายม้วนจะใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ กับมะเขือเทศ ยายม้วนจะใส่ขั้นตอนสุดท้ายจ้ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาใส่หมูกันเลยนะคะ พี่น้อง หม้อของเราก็ได้เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวยายม้วนจะใส่หมูลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดฝารอเขาสุกก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ เราจะปิดฝาไว้สักพักนะคะ รอให้เขาเดือดจ้าพี่น้อง เดี๋ยวยายม้วนกะมีฮากผักชีจ้าที่เหลือนะคะ ก็เสียดายเดี๋ยวจะใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ รากผักชีหอมของเรานี่ค่ะ นะคะ ผักชีฝรั่งนะคะ พี่น้องใส่ลงไปเลยค่ะ หรือถ้าไผบ่มีใส่ผักชีใบเลื่อยก็ได้นะคะ พี่น้องผักชีใบเลื่อยก็ใส่ได้นะคะ หม้อของยายม้วนก็ได้ฟดปุดๆแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวยายม้วนจะมานำหอมนะคะ ที่หั่นไว้บ่ทันได้ลงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะนะคะ ใส่หอมใส่มะเขือเทศจ้าพี่น้องจ้า สีสันเป็นจังใดคะน่าทานบ่จ้าพี่น้องจ้า ยายม้วนจะขอใส่พริกป่นนะคะ พี่น้อง เพราะว่ายายม้วนบ่ตำเป็นเป็นพริกแกงใส่นะคะยายม้วนใส่พริกป่นลงไปเลยนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ พี่น้องถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แต่ตอนนี้ยายม้วนบ่มีใบต้นหอมนะคะ ใบหอมต้นหอมบ่มีนะคะ ก็จะทำเหมือนตามมีตามเกิดจ้าพี่น้อง ใส่ทุกอย่างที่มีนะคะ บ่มีก็บ่ใส่จ้านะคะ ชิมรสตามชอบใจจ้าพี่น้องจ้า หากบ่ถึงรสก็ปรุงเติมได้นะคะ เดี๋ยวยายม้วนจะขอเติมผงนัวลงไปนะคะพี่น้อง มักหลายใส่หลายจ้า ใส่หลายแซ่บหลายนะคะพี่น้อง มันแซ่บอยู่ตรงนี้นะคะพี่น้องจ้า ใส่ผงนัวลงไปแล้วค่ะ เดี๋ยวยายม้วนขอเติมน้ำปลานะคะพี่น้อง เติมน้ำปลาลงไปเลยจ้านะคะ ปรุงยังทันได้ถึงรสถึงชาติจ้า ก็ต้องปรุงจนกว่าจะแซ่บราคานะคะ ชิมรสตามชอบใจจ้าพี่น้องนะคะ แซ่บๆแล้วจ้า สุดยอดเลยนะคะ สุดยอดเลยพี่น้องจ้า บอกเลยยายม่อนยกโป้ยกโป้เพิ่นว่านะคะ แซ่บๆเลยนะคะ มากินนำกันนะคะ เพื่อนๆจ้า หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้จ้าพี่น้อง สีสัน สดใสบ่จ้าพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้านะคะ รอนะคะพี่น้องถ่ากินนำกันเด้อค่ะ ซดน้ำฮ้อนๆจ้าพี่น้องคล่องคอ ต้มอันขาหมูของยายม้วนนี่ก็บ่บ่ได้เปื่อยมากมายนะคะ ก็จะ เปื่อยพอดีจ้ะพี่น้องนะคะ ถ้าเปื่อยมากก็จะบ่เป็นตากินนะคะสำหรับ เนื้อหมูหรือหนังหมูของเฮานะคะ นี่แหละจ้านะคะ หน้าตาน่าทานบ่พี่น้องจ้ามากินนำกันจ้านะคะ พี่น้องจ้าหากชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่น้อง กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากยายม้วนคนเดิมจ้ายายม้วนก็จะขอตัวลงเพียงซ้ำนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ